สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ครูบีจะมาสอนในวิชาภาษาไทย เรื่องเรียนรู้พยัญชนะกอไก่ถึงจอจานค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ แต่วันนี้คุณครูบีจะมาสอนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงจอจานนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆพูดตามครูบีค่ะ กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี เมื่อเด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยกอไก่ถึงจอจานแล้ว คุณครูบีก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ หน้าแรกให้เด็กๆโยงภาพพยัญชนะกอไก่ถึงคอควาย ไปหารูปภาพที่ตรงกันกับพยัญชนะนะคะ และหน้าที่สองให้เด็กๆโยงภาพพยัญชนะไทยคอคนถึงจอจาน ไปหารูปภาพที่ตรงกันกับพยัญชนะนะคะ คุณครูบีจะรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ